มันเป็นความจันไรฮะ คุณไม่ควรทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใคร
อืม
มันเป็นเรื่องราวของฝนตกขี้หมูไหล คนจันไรมาพบกัน อย่าทำแบบนี้เลยครับ
เป็นเรื่องใหญ่กรรชัยเล่าสาเหตุโพสต์เดือดซัดมันดูโง่มาก แฉเองมีเสียพี่เสียน้อง ทำทุกคนฮือฮาอีกแล้วเมื่อหนุ่มกรรชัยโพสต์เฟซบุ๊กตบทรัพย์กันเก่งเนอะ ล่าสุดมีเสียงศิลปินนักแสดงชื่อดัง ร่วมกับนักร้องสาวนักตบอ้างกรรชัยไฟเขียวออกโหนกระแส เรียก ยี่สิบ ล้านรอฟังข่าวเที่ยงวันพร้อมอิโมจิมองบน ล่าสุดกรรชัยเปิดคลิปเสียงให้ฟังและชี้แจงผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วบอกว่า กรณีนี้มีคลิปเสียงคลิปหนึ่งถูกส่งมาให้ผม ยี่สิบเก้า นาทีครึ่ง ผมนั่งฟังแต่แรกจนจบ ต้องบอกแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมหลายๆท่านตามผม ตามพี่หมวยตามรายการจะทราบว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ ว่ามีคนไปอ้างเรียกตบทรัพย์ ยี่สิบ ล้าน เพื่อมาออกโหนกระแส ผมบอกเลยว่าไม่มีหรอก ใครจะเรียก ยี่สิบ ล้าน ผมไม่เคยรับเงินใคร มีแต่จะให้เงินเขาด้วยซ้ำ ยืนยันไม่มี เรียกเอาเงิน ผมจะเอาเรื่องนี้มาพูดอีกครั้ง ยี่สิบเก้า นาที คลิปนี้เป็นหลักฐานชิ้นดี ว่ามีคนอ้างถึงตนและโหนกระแส มีคนไปพูดอยู่จริง ผมเล่าให้ฟัง ยี่สิบเก้า นาทีนี้ มีการพูดคุยของผู้หญิงสองคนกับผู้ชายหนึ่งคน มีการพูดคุยกันในลักษณะที่ว่า กับกรรชัยรู้จักกัน จะให้ฝั่งของศิลปินชายท่านหนึ่งไปพูดคุยให้ กรรชัยไฟเขียวแล้ว กรรชัยจะยกสปอนเซอร์โหนกระแสในวันจันทร์ออกหมดเลย เป็นคลิปคุยกันวันที่ เก้า ตุลาและวันพฤหัสบดีที่ สิบ และศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตนเล่นเรื่อง The Icon วันจันทร์ที่ สิบสี่ เอาบอสพรมาออก ประเด็นอยู่วันที่ เก้า เขามีการพูดคุยกัน บอสปอปา ไปบ้านของนักร้องหญิงท่านนี้ คุยกันว่าจะมีการพาออกโหนกระแส ให้ศิลปินชายคนหนึ่งประสานงานกับหนุ่มกรรชัยไว้แล้ว หนุ่มจะยกโฆษณา หรือสปอนเซอร์ของวันที่ สิบสี่ ตุลาออกเลยเพื่อคุณเท่านั้น นักร้องหญิงพยายามพูดกับบอสปอปา มีอย่างนี้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเขียนสคริปต์ทางลงให้นะ สุดท้ายอาจดูไม่ดีในตอนแรก เดี๋ยวกรรชัยตบให้ใหม่ มีทางลงให้ดี กรรชัยจะยกสปอนเซอร์ออกจากรายการ จะยกยังไง มันเป็นสปอนเซอร์ของช่องสาม เอาไปพูดแบบนี้ดูโง่นะ ไปพูดแบบนี้ดูโง่นะ สปอนเซอร์เป็นของช่องสามมันยกไม่ได้ อย่าหลอกใครแบบนี้ดูโง่ พยายามบอกบอสปอปาเอางี้ เดี๋ยวติดต่อหาศิลปินชื่อดัง เพราะศิลปินคนนี้เขาคุยกับกรรชัยแล้ว กรรชัยเปรียบเหมือนพี่ชายเขา ทั้งนี้ได้ให้ทนายความนำคลิปทั้งหมดส่งตำรวจและแจ้งความดำเนินคดี และได้แจ้งข้อมูลพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผบชก.เรียบร้อยแล้ว พร้อมเผยต่อว่าเรื่องที่พวกคุณทำถือเป็นเรื่องจัญไรทำให้สังคมเสื่อมทราม ขอโทษที่ใช้คำแรงเพราะมันแย่มาก